สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Ignite Idol นะครับ รายการที่รวบรวมรุ่นพี่ Ignite นะครับ ที่สามารถตามฝันตัวเองนะครับ เข้าสู่ในคณะที่ตัวเองอยากเข้านะครับ และแรงบันดาลใจในวันนี้นะครับ สังเกตได้จากรูปแบบในการคุยที่เปลี่ยนไปเนาะนะครับ เป็นแขกพิเศษมากๆเลยนะครับ ขอเชิญพี่ไบร์ทแนะนำตัวนิดนึงได้ไหมครับ
ครับสวัสดีครับ ชื่อไบร์ทนะครับ ก็สอบติดคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ยื่น ไอ เอล เจ็ดจุดห้า แล้วก็ จี แพ็ค สามจุดแปดหก ครับ
จำได้ว่าเจอไบรท์ครั้งแรกในคอร์ส Medical Portfolio เนาะวันหนึ่งเข้ามาแล้วเข้ามากับอ่าน้ำพริกหนุ่มเออ <laughs> น้ำพริกหนุ่มแล้วก็ครับหมูก็เลยเพิ่งรู้ว่าอุ้ยไบรท์เป็นนักเรียนจากเชียงใหม่ไบรท์ลองเล่าให้เราฟังได้ไหมครับว่าทำไมมาอยู่ในห้องสดที่เป็น Medical Portfolio อยู่ที่ Ignite ได้อะครับ
คุณแม่เห็นโฆษณาทาง Ignite ครับ เกี่ยวกับคอร์สนี้ คุณแม่ก็เลยแบบลงไป แล้วก็มาบอกทีหลังว่าแบบเดือน June ต้องลงไปเรียนที่กรุงเทพนะ ซึ่งผมก็เลยบอกว่าโอเคครับ เพราะว่าก็มีพี่ชายที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ต้องขอบคุณคุณแม่ที่ทำให้เราได้แบบมาเจอกัน <laughs> นะครับอะไรเป็นแรงจูงใจในการที่ทำให้ไบรท์อยากเรียนแพทย์นะครับ
มีช่วงนึงที่ไม่ค่อยสบาย ซึ่งแบบหลังจากประสบการณ์นี้ก็ได้ได้ได้แบบเข้าโรงพยาบาลบ่อยขึ้นนะครับ ก็ทำให้คุ้นชิน ก็เลยเริ่มศึกษาดูเรื่องแพทย์นะครับ ซึ่งก็ลองได้ไปฝึกงานแบบที่สองโรงพยาบาล แล้วก็แบบตอนเกรดสิบเอ็ดก็อยากรู้ว่าแบบอยากเรียนแพทย์จริงๆไหม ก็เลยได้ไปค่าย อยากเป็นหมอของสถาบันเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ เริ่มมั่นใจครับว่าแบบอืมอยากเรียนแพทย์เพราะแบบได้ช่วยคนให้พ้นจากทุกข์ส่วนเกรดสิบสองก็สอบ ไอ เอล อยู่แล้วก็ลงไปเรียนคอร์ส Medical Portfolio แล้วก็ Coding and เอ ไอ for Medical Project อะครับ
อืม ทำไมหน้าคนคนหนึ่งโตที่เชียงใหม่เรียนที่เชียงใหม่แล้วแบบยังอยากเข้าคณะแพทย์ที่เชียงใหม่ด้วย
คือผมก็โตที่เชียงใหม่อะครับแบบเรียนที่นี่ครอบครัวก็ทำธุรกิจที่นี่อะครับคือผมแบบอยากคิดว่าแบบการที่ผมได้เรียนในคณะแพทยศาสตร์อะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อะครับเพื่อได้เป็นแพทย์ที่ทุ่มเทในการแบบพัฒนาระบบสุขภาพให้แก่แบบประชาชนชาวเชียงใหม่ซึ่งก็คือบ้านเกิดของผมแล้วก็แบบในภาคเหนือของเราอะครับผมอยากตอบแทนตรงนี้ครับ
โอ้โหฟังแล้วแบบประทับใจแทนเนาะในปี ที แคส หกแปด ที่ผ่านมามีวิธีการในการรับเข้าโดยการแบ่งโควต้าใช่ไหมครับไบรท์ที่แบบเป็นโควต้าของนักเรียนที่เป็นจังหวัดทางภาคเหนือแล้วก็โควต้าของนอกภาคเหนือใช่ไหมเป็นรุ่นแรกที่เรียกว่าเป็นตัวแทนของภาคเหนือที่เข้ารอบ portfolio
ใช่ครับเป็นคนแรกของโรงเรียนครับแล้วก็ปีนี้โชคดีด้วยครับว่าแบบเขาแบ่งโซนกัน
คือเป็นตัวแทนคนแรกของโรงเรียนที่สามารถติดคณะแพทย์รอบ portfolio ของมช
เป็นคณะแพทย์เลยครับไม่เคยมีใครเข้าคณะแพทย์ได้
สรรเสริญ <laughs> ดีใจด้วยดีใจด้วยครับอันนี้อันนี้เพิ่งรู้เลยเนี่ยเซอร์ไพรส์ว่าแบบเป็นเป็นครั้งแรกของโรงเรียนขอพูดถึงการเตรียมตัว ไอ เอล ที เอส ก่อนละกันเนาะนะครับอ่ะลองเล่าการเตรียมตัวให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ครับก็ไปสอบ ไอ เอล ไปทั้งหมดสี่รอบครับครั้งแรกที่สอบได้เจ็ดครับแล้วก็ครั้งที่สองได้เจ็ดจุดห้า listening ได้เต็มเก้าครับหลังจากนั้นก็สอบรอบที่สามก็ได้เจ็ดจุดห้าครับ
อืม อืม
ส่วนรอบที่สี่นั้นได้เจ็ด จุดหกสองห้า ครับ ซึ่ง
อืม
ถ้าส่งไป remark ก็อาจจะได้คะแนนเพิ่ม
กิจกรรมอ่าที่ใช้ในการยื่นประกอบเนี่ยนั่นก็คือส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะใช้ผลงานอะไรที่เป็น showcase หนึ่งกิจกรรมนั้น
ครับก็กิจกรรม main หลักที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวิชาชีพแพทย์ก็คือใช้เรื่องการจำแนกสายพันธุ์ปลาปอมปาดัวครับโดยดูจากรูปภาพครับแบ่งแยกเป็นสปีชีส์อะไรบ้างครับแล้วก็ออกมา classify แล้วก็ทำ research paper ครับแล้วก็ได้ออกไป
อืม
present ที่ International Conference on Fishery and Aquaculture
อืม
ซึ่งก็คือ ไอ ซี เอฟ เอ อะครับเราก็ได้รางวัล Best Session Best Presentation Award มา
เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวในกิจกรรมนี้กันเนาะแต่ไบรท์ครับไบรท์ลองดูนี่นะ
ครับ
นี่แหละทุกคนคือไบรท์อ่ะเป็นคนที่แบบมี inner กับปลาแล้วก็แบบเลี้ยงปลาต่อตู้ปลาต่อระบบปลาในบ้านเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำปลาก็แบบมีสูตรผสมตัวเองอาหารปลาก็เล่าว่าเป็นสูตรผสมของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ไบรท์แบบมีเอารูปมาโชว์ด้วยว่าเป็นคนต่อระบบน้ำในบ้านอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เห็นถึงว่านี่แหละคือ passion ที่ที่เขาสนใจและการเตรียมตัวเข้ารอบ portfolio มันคือการหาความสนใจของเราแล้วก็แล้วก็อยู่กับมันแล้วก็นำเสนอตรงนี้ออกมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จากตรงนั้นเราต่อยอดในการทำตัวนี้ออกมาเป็นโปรเจกต์ในการ identify ได้ยังไงครับไบรท์
ครับก็หลังจากนั้นก็ได้เรียนคอร์ส <coughs> Coding for Medical Project อะครับซึ่งก็คือเหมือนแบบใช้ เอ ไอ ให้แบบทำ Deep Learning Model อะครับแบบด้วย Machine Learning
ก่อนเรียนในคอร์สนี่แบบทำเป็นไหมการ coding การจำแนกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นครับแค่จำแนกเป็นด้วยตาเปล่าครับแต่ coding ไม่เป็นครับตอนแรกเริ่มก็คือเหมือนแค่จำแนกสปีชีส์ปลาเฉยๆอะครับแต่หลังจากนั้นก็เหมือนว่าผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มเข้ามาเลี้ยงปลาซื้อปลาเขาอาจจะแบบโดนหลอกเรื่องราคาได้ซึ่งก็เลยได้ทำอีกอันหนึงเป็นการเหมือนว่า
อืม
predict ราคาของปลามาครับ
อืม
ซึ่งก็เป็นคือมันก็เป็นเหมือน range ราคาว่าแบบปลาไซส์นี้ประเภทนี้สีแบบนี้จะราคาเท่าไหร่อะครับเพื่อที่เหมือนว่าคนที่เข้ามาใหม่จะได้มี overview
ใจมันหล่อมากเออนะ <laughs> โอเคกันกลับกลับเข้ามาสู่การเตรียมตัวในรอบพอร์ตนะจากผลงานตรงนั้นที่ทำในคอร์สใช่ไหมฮะที่เป็นไอเดียตั้งแต่ medical portfolio แล้วก็ไปต่อยอดให้เป็นผลงานจริงในคอร์ส coding อ่า for medical project เนาะแล้วก็เมื่อกี้ไบรท์ได้มีการเล่าว่าเอางานนี้ไปนำเสนอในงานประชุมวิชาการใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไบร์ทหางานประชุมวิชาการตรงนั้นในการนำเสนอยังไงเอ่ย
ก็พี่พี่กั๊กแบบช่วยหา
<laughs> โอเคนะไม่แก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 ก็สามารถเล่าได้ว่าทำไมแกถึงเลือกอันนี้อะ
ครับก็เหมือนว่าตอนนั้นที่พี่กักเลือกมาให้อะครับแล้วก็แบบเข้าไปดูมันมีตรงกับ topic ที่ทำอยู่พอดีอะครับซึ่งก็เลยได้เลือกอันนี้ไปแล้วก็มัน present ภายในปีนั้นพอดีซึ่งแบบถ้า present เสร็จก็สามารถได้ใช้เลย
มันปฏิเสธไม่ได้ว่าในใน portfolio ของมชใช่ไหมฮะเราจะต้องมีการเลือกระดับของผลงานด้วยใช่ไหม ว่าเออ ไอเอลส์ ของเรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ แล้วตัวที่เป็นกิจกรรมเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์ของมันที่มันก็มีตัวคูณ ซึ่งก็ชัดเจนแล้วว่าใครมีผลงานระดับชาติ ผลงานระดับนานาชาติตัวคูณก็จะสูงขึ้นด้วยใช่ไหมฮะ conference พี่อาจจะหาช่วยได้ แล้วไบรท์ก็คือตัดสินใจเนาะแต่สิ่งที่พี่ช่วยไม่ได้แน่ๆ คือการที่ไบรท์ได้รางวัล Best Oral Presentation อะไรทำให้ไบรท์แบบได้รางวัลนี้ขึ้นมาครับ
ก็ตอนที่ไป present ก็พยายามเตรียมตัวให้ดีๆอะครับเพราะว่าแบบเราคือเรา present แล้วแน่นอนว่าคณะกรรมการเขาก็จะถามคำถามนะครับคือพยายามแบบตอบให้ได้แล้วก็ตอน
อืม
present ก็พยายามทำให้แบบเขาเข้าใจทำให้ดูว่าแบบ
อืม
interesting แปลกใหม่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้ผลงานชิ้นนี้ของไบรท์นอกจากการที่เราสามารถเลือกติ๊กช่องว่าเป็นผลงานนานาชาติใช่ไหมฮะ มันก็จะมีช่องที่ว่าผลงานนี้เนี่ยเป็นการเข้าร่วมเฉยๆไม่ได้รางวัลหรือว่าเป็นแบบที่ได้รางวัลซึ่งไบรท์เองก็สามารถติ๊กช่องที่เป็นการได้รางวัลและรางวัลที่ได้ก็คือ Best Oral Presentation ใน session นั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับผมจำ moment วันที่แบบว่าประกาศผลได้ไหมไบรท์ตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ
ก็วันนั้นเป็นวันจันทร์ครับจำได้ว่าวันนั้นโดดเรียนครับ <laughs> ก็หลังจากที่ ประกาศผลก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็รู้สึกสบายใจว่าแบบเรามีที่เรียนแล้วสิ่งที่เราแบบทุ่มเทมาตลอดแบบสิ่งที่เราลงมือทำก็ได้แบบสำเร็จแล้วก็มีอนาคตรออยู่ครับ
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกดีใจมากๆครับก็ต้องขอบคุณพี่กั๊กพี่บอลนะครับแล้วก็ทาง Ignite แล้วก็คุณก้าจากกาก้า Discuss Thailand นะครับที่อนุญาตให้ใช้รูปปลาปอมปะดัวครับและสุดท้ายเราก็ต้องเป็นแบบพ่อแม่และครอบครัวโดยเฉพาะแบบพี่ชายครับที่ติว เอ็ม เอ็ม ไอ ให้หนึ่งอาทิตย์ก่อนสอบ
อืม
ครับแล้วก็แบบถ้าไม่มีท่านก็แบบคงไม่สามารถมาถึงจุดจุดนี้ได้แน่นอนครับ
เยี่ยมมากๆครับเยี่ยมมากๆและที่สำคัญพี่ว่าไบรท์ลืมขอบคุณอีกหนึ่งคน ไบรท์ลืมขอบคุณตัวเอง เพราะรู้สึกว่าเออไบรท์ก็เป็นหนึ่งส่วนสำคัญในนั้นแล้วก็เป็นความพยายามในนั้นอะไรเงี้ยพี่ว่าคนที่ไบรท์ขอบคุณทั้งหมดเนี่ยคือคนที่เข้ามา support เราเนาะแต่ว่าผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าเกิดว่าคนที่ลุยกับมันเนี่ยไม่มีความมุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณไบรท์กลับคืนไปด้วยละกันครับผมอยากให้ไบรท์ได้แบบลองตกผลึกแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆที่โอเคฟัง Ignite Idol ณเวลานี้แล้วมีพี่ไบรท์เป็นหนึ่งในไอดอลของเขาในการเตรียมตัวครับมีอะไรที่อยากจะฝากให้กำลังใจหรือว่าเป็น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 ทิปพิเศษกับน้องๆครับ
ครับก็อยากฝากน้องๆว่าอย่ารอให้ถึง deadline ก่อนแล้วครับแล้วค่อยเริ่มก็คือถ้าน้องๆมีเป้าหมายอยู่แล้วว่าอยากน้องอยากเข้าคณะอะไรอะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือน้องต้องควร เริ่มต้นวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆนะครับคือยิ่งไวเท่าไหร่แบบน้องก็จะมีสิ่งที่ได้ทำเยอะกิจกรรมเยอะครับแล้วก็น้องก็จะไม่รู้สึกเครียดเพราะว่า
อืม
รอบ portfolio ครับคือพอร์ตนั้นไม่ใช่แค่การรวมกิจกรรมให้ดูเยอะครับแต่เป็นการเลือกกิจกรรมที่สะท้อนถึงตัวตนเราแล้วก็ passion ของเราจริงๆ ที่อยากฝากไว้หนึ่งก็คือถ้าน้องแบบอยากเข้าคณะแพทย์จริงๆก็น้องก็ควรเริ่มเก็บประสบการณ์และกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับแพทย์นะครับแล้วก็หากน้องมีโอกาสนะครับน้องก็ควรทำโครงงานวิจัยหรือว่านวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์หรือว่าอะไรก็ได้ครับพี่ทำปลาไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการแพทย์ก็ได้ครับหลังจากนั้นก็ควรเตรียมคะแนนให้พร้อมครับ หลักๆก็คือ ไอ เอลท์ เพราะว่าแบบทุกมหาลัยใช้ ไอ เอล หรือว่า TOEFL Placement Test จี แพค และเกรดรายวิชาครับควรให้แบบคงที่มากกว่า สามจุดห้า ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับทำพอร์ตให้น่าสนใจและเป็นตัวของตัวเองอะครับคือน้องไม่ต้องมีกิจกรรมที่เยอะที่สุดแต่ขอให้แบบทุกอย่างมีเรื่องราวและสื่อถึงตัวตนของเราครับพยายามทำให้พอร์ตของเราแบบมีเอกลักษณ์และก็ unique แตกต่างจากคนอื่นไปอะครับสุดท้ายแล้วก็มี
อืม
quote มาฝากครับก็คือ
ว้าว
แบบน้องอย่ากลัวความล้มเหลวครับเพราะว่าล้มได้แต่ต้องลุกขึ้นมาใหม่ทุกครั้งเพราะว่าแบบไม่มีใครสำเร็จโดยไม่เคยล้มเหลวครับน้องก็ต้องมีเส้นทางของตัวเองละถ้าน้องตั้งใจและพยายามก็โอกาสก็จะเป็นของน้องแน่นอนครับ
อืม ว้าว และเชื่อว่าอันนั้นมันมาจากการตกผลึกของไบรท์จริงๆเนาะซึ่งไบรท์ก็แบบก็ผ่านอะไรมาเยอะมากเนาะในการแบบพยายามสู้ในการเตรียม portfolio ของเราใช่ไหมฮะแล้วก็มันก็ไม่ใช่เส้นทางที่ smooth ตลอดหรอกมันก็แบบอาจจะมีล้มบ้างแต่การล้มตรงนั้นก็คือสร้างประสบการณ์ของไบรท์ขึ้นมาเองด้วยใช่ไหมฮะ ถ้าใครฟังดีๆเมื่อกี้เนี่ยนะระหว่างที่ไบรท์พูดไปเนี่ยมีน้องหมาส่งเสียง สนับสนุนว่าสิ่งที่ไบรท์พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงแน่นอน <laughs> นะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเนาะไบรท์เป็นคนรักสัตว์เลยใช่ปะปลาก็เลี้ยงหมาก็เลี้ยง โอเคมีเลี้ยงสัตว์อะไรอีกบ้าง
ก็มีปลาหมาแล้วก็มีอ่านกครับ
ก็นอกจากตัวที่เป็นกำลังใจนอกจากตัวที่เป็นประวัติของเราที่เป็นแรงบันดาลใจเนาะไบรท์อ่าเห็นบอกว่าไบรท์ก็มี planner มาฝากน้องๆด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับก็สำหรับน้องๆที่อยากได้ planner การเตรียมตัวสไตล์พี่นะครับก็สามารถ add ไลน์ที่ at ignite by on demand นะครับพิมพ์ติดกันเลยครับแล้วก็พิมพ์ว่าขอ planner พี่ไบร์ท MED CMU ได้เลยครับ
อันนี้อยากจะบอกไบรท์อีกครั้งหนึ่งเนาะพี่ไม่ไม่แน่ใจเคยเล่าหรือเปล่าแต่ว่าน่าน่าจะเคยแชร์ว่าตั้งแต่รู้จักไบรท์ตอนที่เรียนอ่า medical portfolio แล้วก็รู้ว่า story ของไบรท์มันมีความน่าสนใจกับความเป็นน้องปลานี่แหละเนาะซึ่งมันคือภาพที่พี่ manifest ตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะว่ามันต้องมีวันหนึ่งที่พี่ต้องได้สัมภาษณ์น้องคนนี้ในฐานะที่เขาแบบเออได้ติดคณะแพทย์ที่เขาอยากเข้าโดยการที่เขาใช้ inner เรื่องปลาของเขาในการในการพาเขาเข้าไปอะไรเงี้ยครับไบรท์เออแล้ววันนี้พี่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ manifest ในวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงในวันนี้อะไรเงี้ยก็ขอแสดงความยินดีกับไบรท์อีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านเป็นตัวแทนโรงเรียนใช่ไหมและที่แน่ๆพี่มั่นใจว่าเป็นความภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ที่บ้านด้วยเนาะเออเพราะฉะนั้นก็ all the best กับเส้นทางในการเรียนแพทย์ต่อไปครับขอบคุณไบรท์แล้วก็ครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ฟังเราอยู่ณเวลานี้ด้วยเนาะเดี๋ยวเราลาน้องๆไปด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ โอเค
ขอบคุณครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ